ผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งทำโคกหนองนาได้ปีเศษๆเพราะฉะนั้นอย่ามาถามผมเชิงลึกหรือเชิงวิชาการ ผมใช้เชิงประสบการณ์หรือเชิงสังเกตนะครับแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังผลผลิตว่ามันต้องได้ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบ อะไรผมไม่ใช่แบบนั้นผมบอกว่า ผมปลูกแล้วต้นไม้ผมโตให้ผลผลิตผมได้ปลาผมเลี้ยงเลี้ยงแล้วโตสามารถเอามากินเอามาขายได้แค่นี้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับแรกแล้วครับคือความสำเร็จของเราเราต้องวางไว้หลายระดับระดับเรียนรู้เราต้องการความสำเร็จแบบไหนระดับการพัฒนาระดับกลางความสำเร็จขนาดไหนหรือขั้นสูงเนี่ยความสำเร็จเราต้องการแบบไหนเวลาจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาโคกหนองนาความอดทน การที่เราไม่ยอมแพ้กับธรรมชาติกับการที่เราไม่ยอมแพ้ต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยามของคนอื่นเราไปถึงอยู่แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ ถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นบ่อเลี้ยงปลาของผมนะครับ ด้านหลังก็เป็นบ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาทับทิมนะครับ ตอนนี้ก็อนุบาลปลาทับทิมไว้นะครับ รอให้โตสักหน่อยก็จะนำลงไปปล่อยในบ่อที่ขุดใหม่นะครับสองบ่อนั้น ตอนนี้น้ำก็ใกล้ที่จะเต็มทั้งสองบ่อแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างดีใจนะครับภูมิใจที่ วันนี้เรามีน้ำแล้วนะครับที่จะ ใช้ประโยชน์ในการที่จะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำโคกหนองนา มันคือสิ่งที่เราต้องพยายามในการที่จะ เดินไปให้ถึงเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้น ผมให้กำลังใจสำหรับ เอฟ ซี สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทย ที่มีหัวใจรักในการที่จะสร้าง การเปลี่ยนแปลงในท้องไร่ท้องนา มาสู่การทำโคกหนองนานะครับ ระยะเวลา มันจะเป็นการพิสูจน์ ตัวเรานะครับว่า เรามีความหนักแน่นมีความแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ตราบใดที่เราไม่ย่อท้อ เรามีความอดทน ความสำเร็จก็ย่อมมาถึงทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ สอบถามผมมานะครับ อยากถามว่า เห็นคุณหมอ ทำโคกหนองนา เห็นคุณหมอนำเสนอเรื่องราวต่างๆลงใน YouTube รู้สึกคุณหมอทำแบบเรียบง่าย มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ อยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ช่องหมอมานะนะครับ ที่ไม่ได้มีโอกาสรับฟังในช่วงเริ่มต้นที่ผมสร้างโคกหนองนา ก็อาจจะมองว่าผมเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะครับ แต่ถ้าใครได้กลับไปดูคลิปแรกๆตั้งแต่วันที่ผมเริ่มสร้างโคกหนองนาจากที่มันเป็นท้องนาเปล่าๆจนมาสู่วันนี้ เป็น บ่อเลี้ยงปลา มีต้นไม้ มีต้นกล้วย แล้วก็มีท้องนานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพัฒนาการ ผมพยายามที่จะสื่อสารออกไปให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าการที่เราลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มันคือการสร้างความสำเร็จแบบเติมเต็มไปเรื่อยๆผมไม่ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมสร้างความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไป ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมทำด้วยตัวเองเกือบทั้งหมด ยกเว้นที่ผมทำไม่ได้ก็คือขุดบ่อก็จ้างรถแมคโครหรือว่าจะปรับพื้นที่ก็จ้างรถไถมานะครับนอกนั้นผมทำเองหมดแม้กระทั่งการขึ้นโครงสร้าง มุงหลังคาสร้างคอกวัวอะไรต่างๆทำเองหมดนะครับตีสะพานอะไรต่างๆผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ใครที่มีแรงใครที่มีความรู้ความสามารถ อะไรที่มันประหยัดได้ก็ให้ทำเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกที่จะทำต่อให้เราไม่เป็นช่างเราก็จะมีประสบการณ์เริ่มที่จะทำเป็นการที่เราทำเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราจะต้องทำแล้วออกมาเนียบเลย ทำแล้วต้องสำเร็จ perfect เลย แค่พอใช้ก็ได้ครับ หรือการทำโคกหนองนา ไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม ขอให้เราได้เรียนรู้กับมัน ขอให้เราได้มีผลผลิตบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีขอให้เราเลี้ยงปลาเติบโตบ้างก็ยังดี การที่เราจะตัดเกรดชีวิตเราเราคงไม่ได้ A ทุกคนหรอกครับ เราไม่ตกก็ดีแล้วครับไม่ติด F ก็ดีแล้ว หรือถ้าเป็นเกรดสี่เราก็เอาเกรดสามเกรดสองบ้างก็ได้เกรดหนึ่งบ้างก็ได้นะครับดีกว่าเราได้เกรดศูนย์ วันนี้สิ่งที่ผมอยากให้พวกเรากลับไปมองตัวเราเองก็คือ เวลาที่เราจะตัดเกรดชีวิตเราอะ เราอย่าคาดหวังมันมากที่จะเอาเกรดสามเกรดสี่มากเกรด B บวกเกรด A อะไรเงี้ยครับ ลดลดการประเมินเกรดตัวเองลงบ้าง แล้วเราก็จะได้มีความภาคภูมิใจและเราก็จะได้มีความสุขและเราก็จะได้เดินหน้าต่อได้ หลายๆคนนะครับ ผมเห็นเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแอบส่องดูนะครับ ส่วนใหญ่อยากเห็นความสำเร็จที่รวดเร็ว คนเหล่านี้ไม่ได้เข้าใจธรรมชาติ กว่าต้นไม้จะโตได้สัก เซนสองเซนเนี่ยมันก็เรื่องใหญ่แล้ว และการที่จะสร้างโคกหนองนาให้สำเร็จ perfect ในปีสองปี มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะเป็นไปได้ เราไปบังคับบอกต้นไม้ต้องโตเร็วๆนะปลาต้องโตเร็วๆนะ เราทำไม่ได้ มันคือธรรมชาติมันต้องเดินไปเรื่อยๆ ทุกวันที่ผมมาที่นี่ผมก็ถ่ายทอดให้ผู้ชมเห็นอยู่แล้วว่า ผม ลงทุนปลูกตะไคร้ลงทุนให้อาหารปลาอะไรต่างๆ ผมก็ทำไปให้เห็น เพื่อให้เห็นวิถีชีวิตว่าผมทำอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะแยะ ผมไม่เห็นจำเป็นว่าต้องมีรถไถอะไรมาทำมาไถพรวนมาอะไรไม่จำเป็นนะครับ ขอให้เราได้ ขุดดินลงไปได้ ขอให้เราปลูกได้ เมื่อธรรมชาติมันเกิดการเติบโต มันก็ย่อมที่จะส่งผลผลิตให้กับเรา และก็มี เอฟ ซี นะครับ ถามผมมานะครับ บอกว่าการที่คุณหมอทำแบบนี้ สร้างโคกหนองนาสไตล์นี้ คุณหมอ ทำแบบนี้เพื่ออะไรหรือมีวัตถุประสงค์อย่างไร ผมก็ถามพี่เขากลับไปว่าสิ่งที่ผมทำยากหรือง่าย พี่เขาบอกว่าคุณหมอทำง่ายๆ แล้วพี่อยากมีโคกหนองนาไหม เขาก็ตอบผมมาว่าพี่อยากมี ผมก็บอกไปว่าพี่ก็ทำง่ายๆแบบผมสิ วันนี้ถ้าพี่คิดยากในหัวแล้วมันจะเกิดไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการทำโคกหนองนามันไม่ต้องไปคิดยากหรอกครับ เราอยากทำอะไรเราก็ทำลงไป หลายคนก็มานั่งถามมีกฎเกณฑ์อย่างโน้นอย่างนี้ ขุดบ่อลึกเท่าไร ขุดกว้างเท่าไร ขุดยาวเท่าไร บางทีผมก็ไม่รู้ว่าที่ดินแต่ละที่เนี่ย มันเหมาะสมต่อการขุดลึกขุดตื้นไหม ผมว่าเราก็ดูจากธรรมชาติ แถวหมู่บ้านเราก็ได้ครับว่าปกติเขาขุดกันแบบไหนมันถึงจะเก็บน้ำได้ คือบางสิ่งบางอย่างเราลองผิดลองถูกเองบ้างก็ได้นะครับ เพราะบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดถูกตายตัวนะครับ คือเหมือนผมเนี่ย หลายคนก็อาจจะมาถามผมว่าคุณหมอขุดบ่อกว้างลึกเท่าไรยาวเท่าไหร่ผมบอกโอ้ย มันก็เยอะเนาะผมมีทั้งบ่อจิ๋วบ่อเล็กบ่อกลางบ่อใหญ่ผมขุดมัน ทุกอย่างแหละคลองไส้ไก่อะไรเงี้ย หลายคนบอกว่าทำไมขุดอะไรหลายขนาดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าโคกหนองนาผมขนาดไหนมันเหมาะสม ในเมื่อผมขุดไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปขุดซ้ำขุดซากทำไม อะไรที่มีอยู่แล้วก็ปล่อยมันไป เราก็ไป ลองทำอันอื่นดูมั่งอย่างบ่อนี้มันบ่อเล็ก มีคลองไส้ไก่ ก็จะมาลื้อมันออกอีกขุดให้มันใหญ่ขึ้นมันได้ประโยชน์อะไร ก็ลองไปขุดบ่อใหญ่ดู แล้วก็เปรียบเทียบกันว่าระหว่างบ่อเล็กกับบ่อใหญ่อะไรมันได้ประโยชน์มากที่สุด คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราก็ต้องเรียนรู้และศึกษาเอง บางอย่างมันไม่มีตำราหรือ สิ่งที่เราจะยึดถือเนี่ยตายตัวนะครับ ธรรมชาติเนี่ยมันบอกไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือธรรมชาติ มันก็มาจากการสังเกตของพวกเรานั่นแหละครับ ผมก็บอกทุกคนว่าทำให้มันง่ายๆ ง่ายยังไงล่ะ ผมก็บอกแล้วว่าตื่นเช้ามาผมก็ดูแลตัวเองแล้วก็รีบมาโคกหนองนามาได้หญ้าบ้างมาปลูกตะไคร้บ้างมาปลูกกล้วยบ้าง ผมก็มาของผมทุกวี่ทุกวัน พวกพี่ก็กลับไปทำให้มันได้ทุกวี่ทุกวัน ถ้าพวกพี่ทำแบบนี้ได้โคกหนองนามันก็เกิดแล้วครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามาตั้งเงื่อนไขกับตัวเองว่า เราต้องมีรถไถนะเราต้อง มีบ่อก่อนนะเราต้องจ้างแมคโครนะเราต้องมีเงินนะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ สิ่งที่เราวางแผนพวกนี้มันจะเกิดสักทีแต่ถ้าวันนี้เราลองเดินไปดูสิ ตรงไหนเนาะมันน่าที่จะทำอะไรเราก็ไปเห็นภาพแล้วเราก็เอามาเขียนเขียนบันทึกไว้ เพื่อที่เราจะได้ปรับสูตรของเราให้มันถูกต้องที่สุด ผมพยายามทำโคกหนองนาผมให้เรียบง่ายเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า คุณหมอไม่ได้ทำยากเลยนะอะไรเงี้ยผมอยากให้พวกเราเดินไปนะครับเดินตรงๆเดินซื่อๆนะครับอย่าไปเดินคดเดินเลี้ยวเดินเบี้ยวอะไรเนี่ย หลายคนชอบเขียนคอมเมนต์มาหรือมาอ่านแล้ว คือเจาะลึกเกินไปนะครับผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งทำโคกหนองนาได้ปีเศษๆเพราะฉะนั้นอย่ามาถามผมเชิงลึกหรือเชิงวิชาการ ผมใช้เชิงประสบการณ์หรือเชิงสังเกต นะครับแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังผลผลิตว่ามันต้องได้เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแปดสิบอะไรผมไม่ใช่แบบนั้นผมบอกว่า ผมปลูกแล้วต้นไม้ผมโตให้ผลผลิตผมได้ปลาผมเลี้ยงเลี้ยงแล้วโตสามารถเอามากินเอามาขายได้แค่นี้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับแรกแล้วครับ คือความสำเร็จของเราเราต้องวางไว้หลายระดับ ระดับเรียนรู้เราต้องการความสำเร็จแบบไหนระดับการพัฒนาระดับกลางความสำเร็จขนาดไหนหรือขั้นสูงเนี่ยความสำเร็จเราต้องการแบบไหน เวลาจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาโคกหนองนา ความอดทน การที่เราไม่ยอมแพ้ กับธรรมชาติ กับการที่เราไม่ยอมแพ้ ต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยามของคนอื่น เราไปถึงอยู่แล้วครับ วันนี้ผมขอให้กำลังใจสำหรับทุกๆคนนะครับในการที่คิดที่จะทำโคกหนองนา และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ